จะเปิดร้าน Mokapot เนี่ยระหว่าง 2 แบบอิตาลี Bialetti กับแบบของจีนเนี่ยที่ไม่มีโลโก้แบบไหนเนี่ยใช้งานมันดีกว่ากัน วันนี้จัดให้ครับทำคลิปรีวิวปะทะกัน 2 แบรนด์ครับ อยากรู้ผลลัพธ์เป็นยังไง รอชมไปพร้อมกันเลยครับ เราจะมาเริ่มครับกับแบรนด์ของ Bialetti ก่อนเนาะซึ่งวันนี้ผมใช้เป็นไซส์3ครับนะครับและตัวนี้ครับเป็น mokapot ของจีนครับตัวนี้ผมใช้เป็น4ครับซึ่งจริงๆเนี่ยขนาดความแตกต่างกันเนี่ยครับมันจะหายไปเพราะว่าเราจะใช้สัดส่วนน้ำและกาแฟที่มันสัมพันธ์กันทั้งหมดเลยเรามาดูอย่างแรกก่อนเลยของจีนตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบบอลูมิเนียมเนาะทั่วไปน้ำหนักเนี่ยก็จะเบากว่าเรื่องของงานก็จะแบบต้องบอกว่าบางกว่านะครับตัว defect หรือว่าต่างๆเนี่ยก็จะดูแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงทนทานเหมือนกับของที่เป็นอิตาลีเท่าไหร่เนาะแต่เราไม่สนใจครับเราจะมาดูว่ารสชาติที่ได้เนี่ยมันสามารถทำทดแทนกันได้ไหมเนาะแล้วก็ตัวอีกอย่างที่แตกต่างเนี่ยผมว่าตัวของพลาสติกตัวนี้จะค่อนข้างที่จะบางนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าถ้าเกิดเราใช้กับเตาแก๊สที่มันมีการแผ่ความร้อนขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวนี้ชำรุดได้หรือละลายได้นั่นเองก็อาจจะต้องระวังในเรื่องการใช้ที่เป็นเตาแก๊สอาจจะมีตัวแผ่นรอง induction หรือแผ่นรองอะไรที่มันไม่ทำให้เปลวมันขึ้นมาถึงข้างบนเนาะซึ่งวันนี้ผมใช้เป็นเตาไฟฟ้าครับเรื่องนี้จะหายไปเนาะเรื่องของความร้อนที่แผ่ขึ้นมานะครับส่วนตัวของ Bialetti ครับต้องบอกว่าคุณภาพในเรื่องของงานเนี่ยมีความหนากว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยน้ำหนักเยอะกว่านะครับซึ่งตัวที่ผมถือตัวนี้เป็นตัวที่เขาแบบแค่ทำสีมาเนาะแต่จริงๆมันก็คือรุ่น Express ธรรมดานี่แหละต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัว standard ที่สุดนะครับคุณภาพนะครับของวัสดุหนาหนักกว่านะครับแล้วก็การเก็บงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีกว่าตัวมือจับเนาะจะมีความหนามากเลยสังเกต2อันเนาะเห็นไหม อันนี้จะประมาณ1ใน4ของอันนี้นะอันนี้คือแบบหนามากแล้วก็ทนความร้อนได้เยอะกว่าซึ่งถ้าเรื่องของการใช้งานระยะยาวเนี่ยผมมองว่าตัวนี้ของ Bialetti ยังไงก็ดีกว่าอย่างแน่นอนเลยนะครับราคาต่างกันประมาณ 5-6 เท่านะครับอย่างแรกเลยคืออันนี้ถูกกว่าเยอะอันนี้แพงกว่าค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาบดกาแฟแล้วลองชงกาแฟไปพร้อมกันครับ นี่เริ่มจากของจีนกันก่อนครับ โอเคตอนนี้ก็ ร้อนแล้วนะครับแล้วก็พุ่งขึ้นมาแล้วนะครับ feeling ก็ รู้สึกการไหล flow ก็ flow ไม่ค่อยดีเนาะ นี่ครับก็จะกระเด็นนิดๆหน่อยๆครับอันนี้เราลดไฟได้เลยครับ ตอนนี้ก็เป็นการไหลของตัว Bialetti เนาะก็จะเห็นว่า smooth กว่านะครับการไหลเราใช้สัดส่วนน้ำเนี่ยที่เท่ากันนะครับแต่ว่าการไหลของตัวนี้คือนุ่มมากๆเลยนี่แล้วก็เห็นว่าจะมีฟองกาแฟเนี่ยหรือ crema เนี่ยที่หนากว่านะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าลักษณะการทำงานเนี่ยมันคล้ายกันนะมันคล้ายกันในหลักการต้มน้ำแล้วก็ดันขึ้นมาแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการลองใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวนี้สกัดออกมาได้ดีกว่านะครับเรามาดูเนาะ นี่เห็นไหม นี่ใช้สัดส่วนที่เท่ากันนะทุกคนไม่ได้ว่าใช้ตัวนี้อัตราส่วนกาแฟเยอะกว่าอย่างไรไม่ใช่นะเราปรับให้ตามขนาดของไซส์ของตัว mokapot นะครับแต่ว่าการสกัดออกมาเนี่ยผมว่าตัว Bialetti ทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับ เราก็ลองดูครับใช้ไฟเหมือนกันเลยแต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่ามันจะไหลแบบค่อนข้างที่จะไหลแรงครับก็คือมันจะไหลแบบไม่ค่อย smooth อ่ะแบบปุ๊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 บออกมานะครับแล้วก็ตัวลักษณะของฟองกาแฟหรือ crema เนี่ยก็จะมีน้อยมีแค่แวบเดียวแล้วก็หายเนาะส่วนตัวนี้นะครับออกมาตามคลิปที่เห็นในก่อนหน้านี้เลยว่าไหลออกมา flow เนี่ยคือสวยครับแล้วก็ดีด้วยทั้งที่อัตราส่วนของน้ำและกาแฟเนี่ยจริงๆก็สัมพันธ์กันนะทั้งหมดนะครับซึ่งก็ตัวนี้ในเรื่องของการสกัดได้ feeling ดีกว่านะครับเรามาชิมในเรื่องของช็อตดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นเอสเย็นเลยครับเพราะว่าผมเชื่อว่า mokapot หลายๆคนเนี่ยที่ขายก็คือขายเอสเย็นเนาะเป็นหลักนะครับใช้ช็อตกาแฟอยู่ที่ 75 ml ครับ สีผมว่าใกล้เคียงนะเรื่องของความเข้มข้นอ่ะใกล้มากๆเลย อันนี้ผมขอเหลือไว้นิดนึงนะครับในการที่จะเอามาชิมเป็นช็อต อันนี้เป็นของหม้อจีนก่อนเนาะนะครับ อูร้อน เข้ม หอมครับ แต่ว่าตัวนี้เนาะเดี๋ยวลองอันนี้ดู อันนี้หอมกว่า จริงๆนะรู้สึกว่า ขออีกทีหนึ่ง อันนี้มันรู้สึกว่ามันแบบมันติดแบบ burn นิดนึงอ่ะมันติดแบบว่า smoke หน่อยๆนะฮะ แต่อันนี้ flavor ของกาแฟเนี่ยคือค่อนข้างแบบขึ้นจมูกกว่านะครับมีความหอมกว่าส่วนเรื่อง body ความเข้มกาแฟเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดชิมเป็นช็อตแบบนี้ค่อนข้างใกล้เคียงนะแต่ว่าตัวนี้จะได้เรื่องของความหอมกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะถ้าห่างกันเนี่ยผมให้ห่างกัน 2-3 คะแนนเลยนะครับในเรื่องของความหอมส่วนลองเอามาทำเป็นกาแฟเย็นกันดูครับว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ จริงๆตัวนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมเอาออกแคมปิ้งบ่อยมากเลยไปกับทีมงานก็ใช้ตัวนี้นะซึ่งผลลัพธ์มันก็ดีแล้วนะแต่ว่ามันมีดีกว่าจริงๆมันมีดีกว่านะครับ เนี่ยไม่ต่างนะสีเฮ้ยสีรู้สึกเหมือนตัวของโมก้าจีนจะเข้มกว่านิดนึงนะครับแต่ว่า ไม่ชัวร์นะอาจจะรู้สึกว่าอาจจะเข้มกว่านิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมดีกว่า เริ่มจากของเบเลติก่อนดีกว่านะฮะ อร่อย อร่อยครับก็ได้เลย เข้มข้น เหมือนกัน รสชาติ เหมือนกัน confirm ครับคือลองทำแล้วเนี่ยรู้สึกว่าการดึงสกัดกาแฟนะครับหรือว่ารสชาติผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยผมมองว่าใกล้เคียงกันนะไม่ได้มีแบบแตกต่างกันโดยแบบเห็นชัดมากๆหรือถ้าเกิดเอา2แก้วเนี่ยมาสลับให้ผมอะผมว่าผมแยกไม่ออกว่าแก้วไหนสกัดด้วย Bialetti หรือว่าหม้อจีนเนาะแต่ที่มันต่างกันครับคือเป็นช็อต แบบนี้กาแฟดำผมรู้สึกว่าพอกินกาแฟดำเนี่ยตัวของ Bialetti หอมกว่าจริงๆเลยแบบว่าเห็นชัดมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมี body ความเข้มแต่ว่าความหอมเนี่ยจะน้อยกว่าประมาณสัก2คะแนนนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าใช้งานยังไงถ้าแนะนำถ้าเกิดเราใช้งานเองที่บ้านทำกาแฟกินหรืออยากจะใช้เดินทางไปโรงแรมไปแคมปิ้งท่องเที่ยวผมว่าซื้อเป็นของ Bialetti อย่างนี้เลยดีกว่าเพราะว่า1เรื่องของคุณภาพมันทนทานแข็งแรงกว่านะครับแล้วก็ตัวแบรนด์เนี่ยผมมองว่าก็ดีกว่าแล้วก็ใช้ได้นานกว่าการสกัดกาแฟออกมาได้หอมกว่าในกรณีที่เรากินกาแฟดำกินอเมริกาโน่นะครับผมว่าตัวนี้ดีกว่าแน่นอนนะครับซึ่งราคาก็อาจจะสูงแต่ลงทุนครั้งเดียวจบใช้เป็น5ปี10ปีได้แน่นอนเนาะส่วนถ้าเกิดใครใช้เปิดร้านเนาะผมมองว่าก็แล้วแต่กำลังซื้อละกันอันนี้เราไม่ได้บอกเนาะแต่ว่าตัวนี้จะราคาถูกกว่าประมาณ 4-5 เท่าถ้าเกิดเราซื้อตัวนี้เราได้ตัวเดียวเนาะแต่ถ้าตัวนี้ได้ประมาณ 4-5 ตัวแต่ถ้าเกิดเปิดร้านในระยะยาวผมว่าอันนี้พังก่อนมันก็อาจจะแบบเกิดการชำรุดเกลียวอาจจะเสียหรือตัวมือจับอาจจะหลุดหรืออื่นๆนะครับก็มีโอกาสที่ตัวนี้จะแข็งแรงทนทานน้อยกว่าก็ลองพิจารณานะครับว่าเราอยากจะใช้แบบไหนในช่วงแรกอาจจะใช้เป็นโมก้าของจีนนี่แหละใช้ในการเปิดร้านได้งบประมาณแค่ 2-3 พันก็สามารถที่จะซื้อ mokapot 2-3 ตัวซื้อเตาไฟฟ้านะครับซื้ออุปกรณ์ต่างๆก็คิดว่าสามารถพอจะเปิดได้แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ครับก็อาจจะต้องมีเงินสักประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทในการเริ่มต้นเปิดก็อาจจะมี3ตัวแล้วก็อาจจะมีเตาไฟฟ้ามีอุปกรณ์อื่นๆนะครับส่วนใครครับที่ชอบสาระกาแฟดีๆแบบนี้ครับอย่าลืมกด Subscribe ครับเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน WORLDWIDE COFFEE CHANNEL ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะบ๊ายบายครับ